โอ้สุดยอดพี่น้อง สุดยอดนะครับสุดยอด อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อเมื่อ โอ้พี่น้องโอ้ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องอ้าวเมื่อ เมื่อเมื่อ โอ้ยหลังพี่พี่น้อง อันยาครับอันยา เห็นอยู่บ่
ถืออยู่
เอามาแล้วมาแล้วบ้านยกแต้มโอ้คนในบ้านแต้มงามเว้ย
มาแล้วโอ้ ใสสวยจ้า
โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง
เห็นวันเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮึบตัวบทไงนึงอีกแล้ว
มาอีกแล้วสองตัวพี่น้องสองตัว
โอ้ยสอง เฮ้ย อย่าว่างเลยนะระวังไงเนี่ย
ติดตาด้านบน ตัวบักไงนึง
โอ้
อุ้ยคักคักคักโอ้ย
สุดยอด
กินปลาสองตัว
ปึ๊บพี่วัด
ไปอีกบ่
โอ้ยกินแบบงาม
โอ้ ยมันตัวยังไงพี่น้อง
โอ้ย โอ้กินแบบงามโอ้ย ฮึบพี่วัด
ขั้นโกงอีกแล้วพี่น้อง
ฮึบ เอ้ยใส่ละ
โอ้ย
โอ้
นี่ตัวงามพี่น้อง
ใสสวยจ้า
ท่านพันหมานน่ะมันบอกคือ ฮึบนี่อุ้ยมาพี่น้อง
งาม เหยียบงาม
ขั้นโกงขั้นโกงอุ้ย
โอ้ย
มามางึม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 ขึ้นมาแล้วโอ้ยไฮโซ่น้ำแน่ไฮโซ่น้ำแน่ไม่ออกไฮโซ่ไปแน่
ปา ด
โอ้
ใสสวยจ้า
ยพี่น้อง ที่ตะบักยังไงเห็นบ่เนาะโอ้ยมันเหลี่ยมตาเนาะ
เห็นอยู่
โคตรเด่นน้ำแน่อุ้ย สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่องออนฟอนเด้นะครับยาเทพโชคชัยนะครับ เมื่อนี้ผมกาผ้าไปเขาไม้เลี้ยวนะครับเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็เขาไม้เป็นหูบคำแน่นะครับเนาะกะติดภารกิจขายของอยู่นะครับเนาะ เลยเขาไม้ครับเนาะครับ ก็ รอรุ่นนะครับว่า สิเห็นตัวบ่นะครับเนาะผมก็ขออนุญาต ยักเบ็ดก่อนนะครับเนาะผูกเบ็ดก่อน จัดเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับเนาะเสียนตัวบ่มือนี่ ไม้กับไม้ก็ไม้เดิมนะครับไม้โน่นสี่สิบนะครับ รุ่นครับ แม่บ้านย้อนไปหรือบ่ไม้หนึ่งบ่ตอดบ่
ยังยังบ่ทันได้ตอด
เขาไม้คำนะครับกับบ้านเนี่ยเตรียม อุปกรณ์อยู่นะครับ
เขาได้ปะ
เขาว่าเขาได้ตัวเดียวว่าสัน
อ้อยโดดแน่คำ
ครับ การผูกเบ็ดนะครับเนาะ จะผูกสองหมากต่อดากกันแน่เลยนะครับเนาะเยี่ยงกันมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเกี่ยวเยื่อนะครับง่ายๆนะครับ จะลุ้นๆครับพี่น้อง เห็นโตว่าเมื่อนี่ ครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเนาะผมเข่าไม้คำนะครับเมื่อนี้ ผมกัดจะอ้อยเลยนะครับ ถ้าเห็นโตได้ไปต้ม คือเก่านะครับโครงไก่ตัวหนึ่งคือเก่านะครับ ประหยัดนะครับช่วงนี้
มาในเด้อปูญาเจ้าทาง ตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กบิ๊ก จุ่มโทรก ลงว่าละตะกัว
ไปไปมันนาน ก็ เขามาก่อนเนาะครับเนาะ
ปึ๊บมีอยู่
เอา เอาละมา
บ่ได้มีอยู่ อิหยังวะมันขาบย่อยบ่วะ
มันเป็นแบบมัน แน่อยู่เลย
ฮะ มีอยู่เว้ยสัญญาณชีพ อู้ไปแต่ตัวงามอยู่วะคือบ่ได้วะ
โหดเลยบ่
เออ
โอ้มาบอกไปตะมวนเถอะเนาะโหดเลยว่าสันแม่บ้านว่าพี่น้อง ขออนุญาตยับก่อนอยู่จังน้อยนะครับ โอ้สุดดังหุ่นเจ้า เอาใกล้ๆกันนะครับเมื่อนี้ เอา อ่าพี่น้อง แม่แรกแหกมาแล้วครับเนาะ ขอปูขอปลายเด้อปูยา ลูกหลานเนี่ยเมื่ออยากไม่กินเด้อ แต่หลายลูกหลานก็จะไปขายล่ะเพราะได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
นั่นบ่เป็นตาซีดบ่
มาแล้วพี่น้อง ตัวแรก
โอ้
วันสิบถือ
<laughs> ซีดคือ
เบ็ดของเกือบหัก
เออ
<laughs> โอ้ปลากะใส่ว่าในงามพี่น้องครับเนาะ
เออซ้ำนั้นก็งาม
ตัวแรกตัวแรกแหกมันมาแล้ว
ทำใหญ่ๆให้เพื่อนกัน ซีดคือถือเลขล่ะ อันนั้นบ่ล่ะ
ค่าเสือกมีไว้ห่อ เห็นอยู่บ่
บัว ตัวบ่ใหญ่ดอกบางทีมันขาดหน่อย
เอา ไว้ละพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้มันก็งามเลยตัว
ครับใส่ปลา โอ้ ใกล้ๆน้ำมือนี่เนาะนั่งใกล้ๆกันนี่แหละครับพี่น้อง จัง รู้สึก ผูกพันและใกล้ชิดโบ้ย มากกับคำก้อนละพี่น้องเอ้ย กับบ่ค่อยมีเวลาได้ออกไม้คือหมู่เพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ได้เข้าไม้แต่ ช่วงยามมื้อแลงแนวนี้เนาะครับเนาะหลังจากขายของแล้วเนาะครับ ผมก็จังได้เข้าไม้ อึ๊บนั่งสิเป็นหูคิดอย่างง่ายคือพี่น้อง ไม่แล้วครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
เอา หยังละบานสิปลาผู้เดียว
ไม่แล้วครับไม่แล้วหนึ่งแต้มนะครับ
ไปนำแน่
ถึงอยู่บ่
ถืออยู่
เอามาแล้วมาแล้ววันนี้แต้มโอ้ของแม่บ้านแต้มงามเว้ย
มาแล้วโอ้ ใสสวยจ้า
โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง
เห็นบ่เนาะ
มาแล้วมาแล้ว งามๆครับ ครับเอาเอาอีกแล้วพี่น้อง ไม่อีกแล้วครับไม่อีกแล้ว โอ้ใส่ซ้ำเก่าพี่น้อง ไม่แล้วครับ หนึ่งแต้ม ฮึบเอาเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
มามาครับโอ้ใส่ ใส่ซ้ำเก่านะครับ พอดีปิ้งพอดีทอดนะครับนี่ปิ้งได้นะครับรุ่นนี้ งามๆคือเก่าพี่น้อง
อ้าว ปลาคือบ่ตัว
ต่อขยนมาทั้งพี่ หาปลาเขาทั้งพี่ ขยนมาไล่พี่จะรถมาไล่มันขยนมัน โอ้ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ทำอีกแล้ว ลุ่งก็มีระบาดนี่ สาวโทรมานะครับขออนุญาตรับ ครับมาลุ้นกันต่อนะครับ ลูกสาวโทรมานะครับว่าเพิ่นมา ซื้อเหยื่อน้ำนะครับ
จอดอยู่ที่บางหันก็ได้
ตอบแล้วเนาะ โอ้ยบาทเนี่ยตายห้าบาทเป็นพันครับปะนี่เหรอ โอ้ใครอยู่รุดให้ โอ้ยพอจะฉิมลงไปพี่น้องดึงเหรอ โอ้ยตัวงามพร้อมตัวนี้ มาแล้วมาแล้วครับโอ้ยปลาเขายังมาแรงประจับพี่น้อง ใส่สวยๆครับท้องที่ต้องฟองด้วยบัน ใช้ละหมอแบบเท่า
นี่ละ นี่ล่ะสิเอาเลยบ่
มาใส่หัวไปไฟแนวไปเห็นหูพดปลา
อยู่นี่ล่ะยังว่า
โอ้นี่ข่อยมาบานนี่
โอ้ขอว่างเบ็ดโอ้ว่างมือแล้วจะก็เฮ็ดเอาอะอ๋อแบด อือ เอากรรไกรที่ละตัด
กันไกลมาตัดเนี่ย ขอมาหมายคำโพด เนี่ยขายของนะครับ ไป ปึ๊บเอา มาพี่น้องมาอยู่มาอยู่ จุงทกคือเก่านะครับสุดยอดเยอะเทียบโชคชัยนะครับ
บ่คือสิบ่ถือ น่ะ บ่สิปลาบ่ถือ นุ่นมันหลายบ่ว่า
หืม
นุ่นมันหลายบ่จ้าบางเทื่อมันมีแต่ย่อย
บ่ บ่หลายดอก มันหลายผมสิคือสิถือ
จอดแล้ว
ครับเอาพี่น้องจุ่มโถอยู่นี่ตัวนี้ ไม่ละครับไม่อีกแล้วหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม เห็นบ่น้อครับคำก่อน เมื่อใดกับคำก่อน
รับอยู่บ่เย็นนี่
รับรถบ่รับก็โทรมาเครื่องพี่เด้ ทีมงานก็โทรน้ำบ่สั่นพี่น้อง นั่นนั่น ครับเอามาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยตัวงามเลยตัวนี้ โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด โอ้เห็นบ่เนาะพี่น้องคำก่อนเนาะ เห็นแล้วบ่นี่ ครับเอาเอาละครับแม่บ้านเรามาแล้ว
โอ้ใส่ละใส่สวย
เอางามๆครับงามๆพี่น้อง
เห็นบ่น้อ
โอ้เห็นบ่เนาะ
ใส่ละบ่เห็นดอก
โอ้ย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 ขอ
นั่นตัดเสือกแล้ว ปึ๊บ มาแล้ว
เอามาแล้วบ่ถือว่าบาน เอางามๆอยู่พี่น้องงามๆอยู่
ย้อนบ่ถือกลายเจ้าของ
โอ้ ครับเอามาอยู่พี่น้องมาอยู่
คือจะตำตาข่อยเห็น
มาแล้วครับมาแล้วใส่งามพี่น้องครับ สวยๆ ปลาดึงบ่
เออ
ตัวงามบ่
บ่ เดี๋ยวคือว่าอันบ่ของ
ใช่แล้วของเจ้าทำผลบ่ของไหม
นี่ดิได้เสย นั่นตัวบักงามหนึ่ง
เอ้าตัวงามตัวหล่อปลาพี่น้อง อู้ตัวบักงามนึง ชิดทั้งทั้งเออ
นี่ แน่เมืองที่
เห็นบ่ล่ะ โอ้งามงามงาม
<laughs>
ข้างล่างก็ต่อด้วย
มันคือของ
ซิดบ่ถืออ๋อ ตาดึงแต่ของเนาะจะบ่รู้จักสมบ่
คือมีแนวของวะ
หึ
มีงาใหม่บ่ข้างหลัง เอ้ย ตัวบักงามหนึ่งพอยอดเอ้ย
อู้ยปลาหลังสายพี่น้องมีตัวตัวงามเห็นบ่เนาะยกโซ่นะ โอ้ผมนางบังเต็มจอเลยพี่น้อง เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ ปลากินบักงามหนึ่ง
นับกล่องว่าไม่อ๋อ
บ่บ่บ่ โอ้ยเจ็บเอว สินางไข่อู้เกือบบ่ได้ ได้มินมินหนึ่ง ฮึบตัวบักไงหนึ่งอีกแล้ว
มาอีกแล้วสองตัวพี่น้องสองตัว
โอ้ยสอง อย่าว่างเด้น่ะระวังเด้
ติดตาด้านบนพี่น้องสองตัว
ระวังเด้น่ะ
โอ้
โอ้ตัวบักไงเด้
ยตัวบักไงนึง
โอ
อุ้ย้คักคักคักโอ้ย
สุดยอด
ติดตาสองตัวหมอดับหมอแบบจะเบิ่งก่อนไม่เห็นมันสะท้อนแสง โอ้ยพี่น้องคุณอะ
สองตัว
สองตัวสองตัว
ตัวบักใหญ่เลย
มาโผล่มาโผล่เถอะ
โอ้เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดองพอยอดจะนั่งดีๆนะอวยขึ้นมา อย่าอวยไปทางนั้นเอา
โอ้ยปลากินไฟทั้งพี่เนาะ
โอ้ยยิงนางไปอวยไปไก่นางได้โอ้ยประโยชน์ไม่จะตัวงาม
โอ้ยกินสองตัวเลยตัวยังไง
เออกูเสียออกแน่เลยล่ะดิ
คนเธอโตด้วย
เออ
ขอยโยนขึ้นมากินข่อยวะ
จะบ่ต้องมาอยู่น้ำข่อย
โยนทั้งสะพานสิมากินดีมาโซ่กูเลย
หมานไผหมานมัน โบโหเดี๋ยวยังไม่อยู่น้ำข่อย
ข้างล่างเจ้าตอดขอยโยนทำไง
ข่อยอยู่ทั้งคนเจ้านี่ ไปอยู่ไกลๆ พอยเจ้านั่งดีๆเนี่ยเอา
เบิ้งครับ สีร่องโยนน้ำเพิ่นเบิ้งก่อน สักหนึ่งไม้
เจ้าหมานทั้งผีเจ้าเก้าทั้งผี
จะอ่านที่เลย มาตอดวะ หมุนลบหน้าลบหลังพี่น้องเอ้ย
เวียดหมากไหมคือเป็นแนว
ฮึบเอา มาครับทั้งพี่ บ่หน่อยนะครับบ่หน่อยนะแต่บ่ได้สองตัว ได้ตัวเดียว งามๆคือเก่าพี่น้อง
บ่ถือพี่น้อง จอดคือเก่า แต่บ่ถือ
โทษบอกเหลี่ยมนะ เมื่อก่อน ฮึบนี่เห็นบ่ทั้งผีกับกินบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจก็เฮ็ดท่าใดล่ะบาด เฮ็ดตะวิน
งามๆครับงามๆดอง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 
ดีๆเด้อยังไม่ย่างขวมกันอยู่นี่เด้อพ่อยอด
ย่างสวนกันอยู่
กูบ่ได้ย่างไปไสเด้ล่ะมีแต่เจ้า
มันต้องถิ่มลงไปแล้วก็ดึงเลยเดี๋ยวมันบริสิทธิ์ เอ้าถือเสือบานนี่ เดี๋ยวๆหรอพี่น้อง บ่คิดว่าจะถือถือเสย
ฮึบพ่อยอด
หืมขั้นโกงบ่
ขั้นโกงแล้วเอา
โอ้ยตัวบักนี่พี่น้องจ้าบ้านนี่
โอ้
โอ้ยตัวบักนี่นึง
อึ๊บดี
นี่หยังวะ
เบ็ดหมากใหม่ที่ล่ะ
นี่เบิดชูฟังอีตัวในป่า
กินบักงามหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งข่อยอยู่ที่ล่ะ ข่อยก็อยู่ไปนี่มันลอยไปข่อยก็ดึงไว้ ดึงเอ็นไว้มันเข่งก็ดึงไว้ซื่อ ฮึบพ่อยอด
เอาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ปลาเดือดแรงแรงอุ้ยตัวบักนี่นึง อุ้ยพี่น้อง
อุ้ย กินแบบงามเลย
เอาไปเอามามันเสียบักไรในปลานี่นี่ตัวงามๆบาน โอ้ยสิจำเนี่ย
<laughs> กระซีบที่ไหนนี่ที่ลงข้างหลังข่อยดิ
ผมก็ว่าไงวะก็เหมือนแต่ว่าที่จะพูดเดียวข้างหลัง
เจ้าก็ปล่อยไว้สักพักนึงเอา เปลี่ยนหมากเวทที่ล่ะ กินบักงามหนึ่ง งามกว่าทางผุนอีก
ใช้โทรศัพท์
พูนแตงโม
โอ้ลูกกระโทษน้ำเหรอพี่น้อง
บอกลูกที่ล่ะ เด้ยุ่นลูกไก่ๆยุ่นวางได้ก็กินเบิดตัว
เอา เอามาหน่อย
อย่างนะ
หมากเม็ดไม่เสียกไหม
อะ เดี๋ยวโทรเอิ้นเราที่ล่ะ ขา
โทษแล้วมันบ่หลับ
ปึ๊บพยศ
ไปอีกบ่
โอ้ยกินแบบงาม
โอ้ ยตัวยังไงพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยกินแบบงามโอ้ย มันไปทางนี้กินตลอดเลยเอา ดึงเอ็นไว้พยศเอ็นนี่ยังนี่ดึงกลับไปแล้วนะ ดึงไปเออ เจ้าเพิ่งขอยยุ่นเจ้าพยศพอดียุ่นซ้ำนี่เอาปลายเบ็ดนี่นี่ แต่กลัวมันหอดพื้นก็ดึงไว้ นี่ไปเบิดนี่ทั้งหลังเจ้านี่ ตัวเราดิ มันบหลากมันสอดคอยโพด
เอาอีกบ่
เอาอีกแล้วปวดโป่งเลย
เอ้ากินแต่พูดเดียวอีตัวนี้
จนโป่งเว้ย เฮากะเรียนรู้นิสัยของปลาเนาะปลามันมักอยู่กินท่านี่เฮาก็เอาท่านี้ เฮ้ยละมากเวท
เป็นยังไงอยู่คือบ่กินข่อยอยู่
อึ๊บพยอด
ท่านโกงมาอีกแล้วพี่น้อง
อึ๊บ เอ้ยใส่ละ
โอ้ย
โอ้
นี่ตัวงามๆพี่น้อง
ใสสวยจ้า กินแบบงามเลยพยอด
เมื่อบ่เนาะบาทผู้ลงคน ท่านมีตัวน้อยๆมาตอด
โยนสลอยไปเนี่ยอันนี้แหม่ เงียบไปอีกก่อน เดี๋ยวสิอวยไปนำอยู่ เฮ้ยพยอด
โอ้ยท่านโกงอยู่บ่เจ้า
อุ้ย พวงแล้วเนาะมันลงไปข้างล่างอุ้ย
ลงมาล่างๆลงมาล่างๆโอ้ยบอกไงนึง
ใสสวยจ้า อุ้ย มันแข็งกับเดี๋ยวมาใส่ปลาบาด
โอ้ยฉันอยู่ เด็กได้เนาะพี่น้อง สิบ่เต็มติ๊กคุณบ่นี่
เต็ม ปลามีแต่ตัวงามๆ ใช่ละพยอดจะยุ่นไปทางไหน
เรื่องของเก่าเจ้านั่นละ
<laughs>
ข่อยว่าได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวให้
ให้เพิ่นหมานน่ะเพิ่นเว้าคือ ฮึบนี่อุ้ยมาเลยพี่น้อง
นั่น เหยียบงาม
คันโกงคันโกงอุ้ย
อุ้ย
มามางึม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 ขึ้นมาแล้วโอ้ยไฮโซ่น้ำแน่ไฮโซ่น้ำแน่พี่อ๋อไฮโซ่ไปแน่
ปา ด
โอ้
ใสสวยจ้า
ยพี่น้อง พี่ตะบักยังไงเห็นบ่เนาะโอ้ยมันเหลี่ยมตาเนาะ
เห็นอยู่
พอเดี๋ยวน้ำแน่อุ้ย ยกโชว์นะ
ใส่ละหมากเบ็ดโอ้เกือบพอได้สิสิมาสู้อยู่นี่
กูกินงามแห้งเว้ย
กินงามยังมาเอา
สิทั้งฝาย หลังฝายกินแบบดีพี่น้องเมื่อนี้
ดูดแบบดื้อไปเลย ให้สิไปนำเลยเด้อ
หมอจะมันเราเจ้าได้อยู่ มันสิของกันเอา
สิไปผุนหิมหิมทั้งผุนเอา
ให้ไปม้วนน้ำเนี่ย ครับผมสำหรับหมายบันสวนฝ่ายนะครับมื้อนี้นะครับเนาะเวลาผมกะ มีจำกัดนะครับมีบ่หลายนะครับเนาะกับฟ้าวไปขึ้นของไว้ขายมื้ออื่นเช้าคือเก่านะครับเนาะ กับปลากินทั้งด้านบนนะครับด้านบนนะครับ คือด้านหลังฝายนะครับนี่เนาะหรือหน้าฝายผมกะบ่แน่ใจนะครับ ว่ามันบางคนก็เอิ่นบ่คือกันนะครับเนาะ แม่บ้านเพิ่นก็ย้อนลักษณะแนวนี้นะครับ เพิ่นก็มีแต่ใส่บิ๊กๆนะครับเข้ามานะครับ ด้านทางนี้นะครับเนาะ กะผมก็จะย้อนฟังทางนี้นะครับฟังทางน้ำตัวนะครับเนาะ กับบ่ได้หลายคือเพิ่นนะครับก็ได้ใส่บ่ใหญ่นะครับ ก็สำหรับปลาที่ใดนะครับ พี่น้อง โอ้มีแต่ตัวงามๆเนาะพี่น้อง โอ้ยังไงผมก็ฝาก กดติดตามไปนะมิเด้อครับเด้อเพื่อที่บ่ได้พลาดนะครับ ว่าผมจะไปหมายได้อีกนะครับ กับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปคลิปเพียงเพียงส่ำนี้นะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณครับ